สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอฉากใหม่ เพราะว่าเรามา
นอกสถานที่
นอกสถานที่ <laughs> เรามากินกินชากัน แล้วคราว
ร้าน
แล้วคราวนี้เราก็เลยแบบ รู้สึกว่าเออมันคนเยอะอ่ะก็เลยอยากจะคุยเรื่องแบบว่าการมีสมาธิข้างนอกเพราะว่าเราสังเกตว่าคนมาทำงานข้างนอกเยอะมากเลย ทีนี้มีตัวอย่างคือคุกกี้อ่ะเป็นคนมีความสามารถพิเศษเรื่องหนึ่งคือสามารถแบบหูดับอ่ะไม่ได้กินหมูนะ
หูดับ
<laughs> ไม่ได้กินหมูนะกินหมูดิบหรือเปล่า
ไม่กินตั้งแต่เด็กเลย
<laughs> ไม่ได้กินหมูดิบแล้วหูดับนะแต่หมายถึงว่ามันเป็นความสามารถในการตัดเสียงรบกวนรอบข้างถ้าเรามาอยู่ข้างนอกเราเรา
ใช่
เราจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ย ความรู้สึกของนายอ่ะนายได้ยินเสียงข้างนอกไหมเวลามีคนคุยกันเสียงเพลงเสียงอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนเด็กอ่ะ
อืม
เราไม่ได้ยินเลยแล้วอันเนี้ยที่บ้านอ่ะจะเป็นอะไรที่หงุดหงิดและก็เป็นห่วงเรามากเพราะว่าถ้าเราเข้าคือเราก็จะหน้าแบบอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเราอยู่ในหัวของเราแล้วเราไม่ได้ยินเสียงเราไม่รู้ว่าใครเดินผ่านไปไหนผ่านไหนอ่ะ
หนึ่ง หก เจ็ด
เออ
เออหรือว่ามันไม่ได้โฟกัสจนมันไม่รู้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าวิธีเดียวที่จะปลุกเราก็คือสะกิด
อืม อืมเออแต่จริงๆมันไม่ดีนะมันอันตราย
ใช่แต่พอโตมา
ถ้าเรานั่งอยู่คนเดียวมันไม่ดีนะอืม
พอโตมาก็คือต้องแบบว่าทำให้ตัวเองแบบยังได้ยินอยู่นิดนึงทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็น feel แบบเรายังเห็นว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาอ่ะได้ยินเพลงอ่ะได้ยินแต่เราก็ยังคงโฟกัสในหัวเราอ่ะอยู่เหมือนเดิม
อืม อืมคือโฟกัสหมายถึงว่านายนั่งเฉยๆหรือว่านั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงาน
นั่งเฉยๆก็ได้เพราะว่า
ได้ทุกอย่าง
ใช่เพราะว่าคนอ่ะจะชอบรู้สึกว่าเราไม่ค่อยทำงานเว้ยจริงๆเราทำนะทุกคนในตอนที่เรานั่งเหม่อๆอ่ะคือเราทำอยู่แต่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพกของอ่ะก็คือมันเหมือนกับว่าถ้าจะเป็น
อืม อืม
paper อ่ะเราจะเปิดคอมทีเดียวตอนทำ paper เท่านั้น
อืม
แต่ถ้านั่งเหม่ออะคือเราคิดอะไรอยู่แบบตลอดเวลา
เออ นายเคยนั่งเอ่อสมาธิแบบจริงจังไหม
เอาจริงนั่งสมาธิจริงจังแทบจะไม่ ถ้านั่งแบบนั่งแบบ
หนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยไม่แต่ว่าถ้าเราจะนั่งแบบไม่คิดอะไรเลยแล้วนั่งได้นาน
หก แปด
อืม
คือนั่งกับน้ำอะนั่งใกล้ๆน้ำอะแล้วนั่งคือเหมือนแบบมองน้ำไหลอ่ะอันนั้นอ่ะนั่งไม่ปล่อยปล่อยใจไม่คิดอะไรเลยอ่ะได้นาน
เออ อืม
ถือว่านั่งสมาธิปะ
ไม่รู้เหมือนกันตกลงว่าคิดหรือไม่คิดตอนนั่ง
ถ้าตอนนั่งนั่งมองน้ำไม่คิดอะไรเลย
มันแบบเพ่งเพ่งไปที่นั้นอย่างเดียวเออก็เป็นการทำสมาธิแบบนึงแหละแบบเรานะมันก็คงจะคล้ายๆเพ่งกสิณมั้งนะ
ใช่ หรือเปล่าเป็นไปได้
เออเออเราเดานะเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่มีความถนัดในการเพ่งกสิณ
แต่ถ้าอย่างอื่นอ่ะคือถ้านั่งเหม่อนั่งอะไรเงี้ยเราคิดตลอดเวลา
แต่ความจริงแล้วแบบนั่งสมาธิมันมันมันคือคือเอาดีกว่าการทำสมาธิมันทำได้หมดไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรานั่งแบบไหนนะเราอยู่ข้างนอกในความวุ่นวายเราก็ทำได้ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบ แบบนายอะที่แบบว่าต้องตัดเสียงก็เป็นสมาธิได้นะเออแต่ว่ามันยาก
พอเราอ่ะเราไม่รู้เพราะว่ามันเป็นมาตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
แต่ที่รู้คือมันมันแค่จะเป็น feel ประมาณว่าเหมือนสวิตช์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากเข้าโลกส่วนตัวหรือเราเป็นคนโลกส่วนตัวสูงวะสูงไหม
ไม่ไม่เราว่ามันเป็นนิสัยเก่า
หนึ่ง
รู้ไหมเพราะมีคนที่เป็นแบบนายคือ
หก เก้า
พี่ป๊อปก็คือ ก็คือแฟนเราอะเออจะเป็นคล้ายคุกกี้ถ้าเขาเข้าสู่ความแบบ
อืม
ความมีสมาธิไม่ใช่ว่านั่งสมาธินะเวลาทำงานหรือโฟกัสอะไรสักอย่างอะ
จะไม่รับรู้อย่างอื่น
จะไม่รับรู้เสียงรอบข้างเลยต้องเดินเข้าไปสะกิดเป็นเหมือนกัน
อืม
อืมเราก็เลยมีความสามารถในการอยู่กับคนแปลกๆได้
มันดีหรือไม่ดีวะอันนี้คือชมปะ
อันนี้คือชมปะ
ไม่คือมันไม่รู้นะคือแบบว่าอาจจะ
แต่เราแปลกเยอะนะ
เอออาจจะแบบคนใกล้ตัวเรามันมันเนิร์ดอ่ะมันเนิร์ดเข้าใจว่าเออมันมีความเนิร์ดที่ป๊อปคือเนิร์ดหนักมากเลยนะ
เนิร์ดหรือแปลก
เฮ้ยมันแยกกันไม่ออกเส้นบางๆแต่ว่าที่จะมาเล่าวันนี้หมายถึงว่าแบบ ต่อให้ต่อให้เราได้ยินเสียงเนี่ยแบบอย่างเงี้ยคือเราไม่สามารถตัดเสียงรอบข้างได้นะทุกคนหมายหมายถึงความสามารถของตัวเราเองนะเวลานั่งสมาธิหรือว่านั่งอยู่ข้างนอกอะแต่เราจะสามารถมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งต่างๆได้เป็นชั่วโมงหรือหลายชั่วโมงอย่างเช่นอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอืม ก็มันจะเหมือนอารมณ์ประมาณแบบ ยังไงอะคือเหมือนกับว่าเสียงอะมันตรงนั้นอะสำหรับเรานะเนี่ยมันเสียงเพลงเนี้ยเสียงอย่างนั้นก็อยู่ไป
เออ
แต่ว่าตัวเราอะ
ก็ทำอะไรของเราอยู่
เออสมาธิมันจะอยู่กับตรงเนี้ยเออกับกับสิ่งที่เราสมมติเราอ่านหนังสืออะเราก็จะสมาธิมันจะอยู่ในในบรรทัดหนังสือที่เราอ่านแต่เสียงข้างนอกอะดังไปเลย
เออ
คือได้ยินอยู่แต่มันไม่หายไปนะ
พอเรามันหายไปว่ะ
อืมแต่มันจะมีช่วงที่ว่าอย่างเช่นแบบสมมติว่ามีคนกลุ่มใหญ่เดินผ่านมาแล้วมันมีความวุ่นวายอันนั้นคือมันเหมือนกับแบบมันจะหลุด เสียงมันจะตามไปกับอะไรที่มันชัดเจนขึ้นแล้วก็แค่ดึงกลับมาเพราะว่าเหมือนกับแบบเราไปเช็ครอบข้างว่ามันมีความอันตรายไหม
อืม
เออเวลาที่อยู่ข้างนอก
ก็ก่อนเราไม่มีเทรดนั้น
อืม
ถ้าเข้าปุ๊บเข้าเลยคือถ้าโลกแตกระเบิดลงอ่ะทุกคนเราก็ไม่รู้เรื่องเออ
เออ ก็ไม่รู้ อาจจะเป็นแบบพวกแบบบ้าเรียนบ้าเนาะคนบ้าเด็กบ้าเรียนเด็ก
ก็เลย หรือเปล่าใช่เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเรา บ้าเรียนไหม ก็บ้านะ
เออนายก็บ้าเรียน
บ้าแบบไม่รู้ตัวว่าบ้า
เรื่องที่เราทำสมาธิข้างนอกไม่ใช่นั่งสมาธินะทุกคนหมายถึงว่าการมีสมาธิกับสิ่งตรงหน้าข้างนอกเพราะว่าเรามองว่า คนสมัยเนี้ยไม่ใช่คือเราไม่ได้ว่าทุกคนนะหมายถึงว่าส่วนมากละกันเหมือนเราไม่ได้จดจ่อกับ กับเรื่องณตรงนั้นอะเราแบบไปเสียงรอบข้างจนเราลืมไปว่าเราทำอะไร อืม
แต่อยากรู้ว่าคนอื่นคือถ้ามานั่งทำอะไรสักอย่างแบบทำงานอะไรเงี้ย
อืม
ได้ยินเสียงเพลงกันไหมอะทุกคนหรือว่าก็นั่งไปเลย
ได้ยินเขาก็ได้ยินแต่เหมือนกับแบบก็ให้เสียงเพลงมันตรงนั้นแต่แบบเหมือนกับแบบคือได้ยินแต่มันไม่ได้เอาเอาตัวเองไปไว้ในเพลง
อ่า
เอออ่ะเราเราแชร์เทคนิคของเราแล้วกันเวลาเราอ่านหนังสือข้างนอก มันส่วนมากหนังสือที่เราอ่านก็จะเป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือแบบมีสาระหรือว่านิยายแต่ถ้ายกตัวอย่างเป็นนิยาย เนี่ยเสียงดังไปเลยแต่เราจะอยู่กับว่าเอาสมมติพระเอกชื่อมานะเราก็จะมีภาพมานะขึ้นมามานะทำอะไรกับมานีคุยกับมานีมานะกับมานีเดินไปในสวนผ่านน้ำตกผ่านอะไรเงี้ยคือหัวเรามันจะเป็นฉากขึ้นมาแบบนั้นแล้วมันทำให้แบบ พอเราพอเราเขาเรียกอะไรนะเหมือนมโนอะ
เออ
มโนปะจินตนาการอุ้ยมโน
มโนภาพ
จินตนาการเออแล้วเราก็จะเหมือนอยู่ในจินตนาการของเราอะแล้วมันก็จะทำให้เหมือนแบบสมาธิเราอยู่ตรงนั้นมากขึ้นเพราะว่าเราอยู่ในเรื่องราวของเราไงแต่ถามว่าเรามานีกับมานะกำลังเดินอยู่ในทะเลสาบอย่างเงี้ยเออเดินผ่านทะเลสาบเจอไดโนเสาร์เจออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ว่าข้างนอกอะมีแบบคนร้องเพลงฮิปฮอป
อ่า
เราก็ได้ยินนะ แต่เพลงฮิปฮอปมันไม่ได้เข้าไปในฉากนั้น
คือของเราอะเรางงว่ามันเป็นวิวัฒนาการแบบแปลกๆเว้ยเพราะว่าเมื่อก่อนอะเราไม่ได้ยินเราไม่ได้ยินแล้วเราไม่เห็น
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยเรามันมีบางทีอะเห็นเห็นว่ามีคนเดินแต่ไม่ได้ยิน
เออ เออ
หรือบางที ได้ยินแต่ไม่เห็น คือมันเหมือนกับว่าเราเห็นว่า
เฮ้ยแล้วคือไม่เห็นนี้
มันไม่มันคือมันคือมันมันพูดไม่ถูกอะมันเหมือนเราไม่ได้อยู่ตรงนี้อะ แต่เราได้ยินนะว่าที่นี่มีเพลง
เออ อืม อืม
กับบางทีเห็นเลยคนเดินผ่านแต่ว่าเสียงอะไรอะไม่ได้ยิน
คืออาจจะเห็นว่าเป็น object แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เป็น object แต่ไม่รู้ว่า yes
อ่ารู้ว่ารู้ว่าเป็นคนอยู่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่า
ใช่
ใครวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ตอนเด็กอะหนักเลยตอนเด็กคือไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินด้วย
อืม เออเออเนี่ยคือคืออันนี้เรื่องจริงนะทุกคนคือคุกกี้อ่ะ
คือที่บ้านแบบจะดุบ่อยมาก
คือนาง ใช่ใช่เพราะว่านางคือนางเอาง่ายๆคุกกี้
เพราะเราไม่รู้ว่ามันไม่ปกติ
ใช่คุกกี้มันเหมือนเป็นเด็กพิเศษอ่ะ
หรอ
อันนี้เด็กพิเศษ คือมัน
ในความหมายไหนหรอ In which meaning
ทั้งทั้งสอง ทั้งทั้งสองอย่างคือพิเศษในเรื่องแบบ
talent หรือ
คือ
autism
ทั้งสองอย่างเลยตรงๆทั้ง talent แล้วก็ออทิซึมด้วยจริงๆในในแง่ของความ talent มันหมายถึงแบบคือนายมีความสามารถพวกเนี้ย
เออ
มาแต่ว่าในความออทิซึมมันก็หมายถึงแบบบางอย่างมันไม่สามารถที่จะเข้ารวมกลุ่มหมู่คณะได้อะ
อย่างเช่น
อย่างเช่น ถ้าเล่นกันเกินสองคน
อ๋อ เขาไม่เรียกโลกส่วนตัวสูง
ถ้าฉัน ไม่ คือมันไม่สามารถมีความสามารถที่แบบ มีเพื่อนเล่นกันสองคนน่ะเล่นได้คนที่สามเข้ามาคุกกี้มันจะไปแล้ว
เออ
มันไม่สามารถอยู่ได้อะ
แต่เราไม่ได้หยิ่งนะทุกคนเพราะว่าถ้าแบบว่าสมมติว่ามีสามคนใช่ป่ะ
อืม
แล้วไอ้คนที่สามอ่ะที่เพิ่งเข้ามายังอยู่แต่อีกคนในกลุ่มเก่าอ่ะเดินออกไปอ่ะเราก็สามารถเดินกลับเข้าไปรวมกลุ่มได้
อืม เออคือใช่อันนี้อันนี้ตอนอนุบาลอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เรื่องของความ talent ก็คือ talent ของนายน่ะจะเป็นเหมือนยังไงอะนายสามารถอ่านหนังสือไม่ใช่อ่านนายจำตัวอักษรได้ตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียน
เออ
ก็คือแบบชี้นิ้วตาม
สามสี่ขวบอ่ะ
เออเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยถ้าเราแบบอย่างเงี้ยนะ เนี่ยที่อย่างเงี้ยที่นั่งอะไรเงี้ยเออสำหรับลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยคือเอาชี้อย่างเงี้ยคุกกี้มันอ่านได้นะแต่ให้มันเขียนสะกดอย่างเงี้ยมันไม่ได้แต่มันจำได้มันจำอย่างเงี้ยเออ
เออ แต่ถ้า เออแล้วถ้าเจอป้ายอื่นอ่ะเราจะจำได้ว่าไอ้หน้าตาแบบเนี้ยมันเขียนว่ามันแปลว่าที่มันเขียนเอ้ยมันต้องพูดว่าที่นั่งเออ
เออหน้าตาอย่างเงี้ยอ่านว่าอะไรใช่ แล้วประเด็นคือคุกกี้ มันสามารถจำนิทานประมาณสิบห้าหน้าเนาะสมัยก่อนมันจะมีนิทานในเล่มใหญ่ๆอ่ะมีตัวอักษรแล้วก็มีภาพอ่ะมันจะอยู่ประมาณสิบห้าหน้า คือจำได้ทั้งเล่มโดยการทำเหมือนคุณอ่านหนังสือออกอ่ะ
แม่นมากแต่อ่านไม่ออกนะแต่ว่าเรารู้ว่ามันพูดว่าอะไร
เออแต่ เออแล้วไม่ได้จำได้แค่เล่มเดียว คือมันจำได้เป็นสิบสิบเล่มอ่ะตอนนั้นนายอายุประมาณเท่าไหร่สองสามขวบเองประมาณแบบ จำได้เลยแล้วที่แม่
โคตรทึ่ง
ที่แม่แบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยคุกกี้มันอ่านหนังสือออกก็คือไปจอดรถที่หน้าร้านขายยา แล้วป้ายเขียนว่ายออายาแล้วนางก็สะกด
เออ
ยอยายออายา ตอนอายุสะยังไม่สามขวบอะสองขวบกว่า
แต่ว่า
พูดยังไม่ชัดเลย
เออแต่อ่านได้แล้วเรา
เอออันนี้อันนี้เป็นเรื่องแปลกว่าแบบ
ชอบหนังสือมาก best friend ไปไหนต้องมีหนังสือ
เออ เออใช่ใช่ใช่เพราะชอบหนังสือมากคุกกี้จะแบบ ถ้าทุกคนมีธุระให้กรุณาเอาคุกกี้ไปทิ้งไว้ที่ร้านหนังสือ
ไป drop ที่ร้านหนังสือ
แล้วทุกคนจะไปไหนก็ได้
ไม่ต้องกลัวหาย
ให้มันอยู่ในร้านหนังสือ แต่ต้องมีคนเฝ้านะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะนั่งหูดับอยู่ในนั้น
เออใช่ใครมายกก็ไม่รู้นะ
ต้องมีคนเฝ้าคนหนึ่งอืมกับใครมายกไปก็ไม่รู้
หนึ่ง
โอเค
เจ็ด
วันนี้เราก็เมาส์กันแค่นี้เนาะอืม
ศูนย์
ไปแล้วทุกคนไม่รู้มีสาระอะไรขอให้ได้ประโยชน์แล้วกันนะคะ ไม่ได้ประโยชน์ก็ได้ความบันเทิง <laughs> บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ